ขอเชิญเที่ยวงาน มหกรรมท่องเที่ยววิถีชุมชน ยนต์วิถีวัฒนธรรมลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสัก วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มิถุนายน ณ ลานกิจกรรมชั้น จี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต เลือกซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนมากมาย ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรม การสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นจากผู้ประกอบการ รับชมสารคดีด้านการท่องเที่ยว หก จังหวัดภาคกลางตอนบน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อ่างทอง ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี และสระบุรี ยี่สิบห้า มิถุนายน เวลา สิบสี่ นาฬิกา พบกับมินิคอนเสิร์ตศิลปิน โบซูเปอร์วาเลนไทน์
สาวน้อยคอยพี่รำวงโอพ่อคิ้วโกงอยู่ที่อ่างทอง
แล้วพบกันกับงานมหกรรมท่องเที่ยววิถีชุมชน ยนต์วิถีวัฒนธรรมลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสัก หก จังหวัดภาคกลางตอนบน ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มิถุนายน ณ ลานกิจกรรมชั้น จี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต จัดงานโดย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา